อ่ะตามเร็ว
แต่อันนี้ใครอ่ะ
โมริค่ะ
ใคร
โมริเอาเร็วแข่งกัน ของใครเสร็จก่อนแข่งกัน ไม่ต้องลุกนั่งลงนั่งลงขยับไม่ต้องขยับเป็นห้องนู้นเลยของน้องอ่ะ รีบตาม
ยายตาโดดเล่นนี่ด้วย
เออตำให้แหลกกดแล้วตำให้แหลกเร็ว ตำแหลกๆ เร็วๆของใครละเอียดกว่าเร็ว ตำให้แหลกเร็ว เดี๋ยวไม่ทันได้หมกนะค่ำแล้วลูก ไม่ต้องสนใจกับกล้องตั้งใจทำกับข้าวเลยแหลกหรือยังอ่ะเอาหัวหอมใส่ นี่อ่ะนี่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  ตำให้แหลกอย่าเอาน้ำ โอ้อย่าใส่เยอะขนาดนั้นมันก็นานแหลกสิลูกมันไม่แหลกให้น้องนะ
ยายชื่อจอนเหรอ
ค่ะ เอาแหลกๆนะคะ แหลกหรือยังคะลูก ทำดีๆ
แหลกแล้ว
แหลกแล้วเหรอคะ แหลกดีหรือยัง
แหลกดีแล้ว
ใช่เหรอ ตำแหลกๆก่อน มันไม่แหลกแล้วเนี่ยเนาะ
แหลกแล้ว
ยังเป็นหัวอยู่เลยอ่ะ